สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูจะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์นะคะจะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขติด เลขติดเลขเด่นปูนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าแม่นนะคะ มาทั้งหก เลขติดก็มาสามนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าปูบ่ได้จับให้นะคะ ปูจับคู่ให้บ่เข้านะคะท่านผู้ชม เลขดับปู ก็ดับอยู่ดับแม่นนะคะมื้อนี้มาเบิ่งนำกัน จะเป็นจังไดงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กรารนมัสการเจ้าค่ะปู
นะเจริญพร
ครับท่านผู้ชมวันนี้พา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเดินทางมาไกลท่านผู้ชมครับ อ่าวันนี้พาเดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์นะครับเอาเบิ่งงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม นะครับถ้าปู่จับให้นี่ นะครับ มาได้สิบหน่วยพี่น้อง
มันสิประมาณ
ปู มาได้สิบหน่วยสี่ห้าหกนะครับปูปูเด่นให้หากับหกพี่น้อง
เออ
นะครับหกนี่มาหน่วย ครับ เห็นไหมครับหกมาหน่วย อันนี้คือมาได้สิบหน่วยได้พี่น้องเด้อนะครับหลายงวดที่ผ่านมามาหลักสิบนะครับแต่งวดที่ผ่านมานี่มา หลักหน่วยหกมาหลักหน่วยเลขติดหนึ่งสองสามห้า นะครับมา มาสาม
มาสาม
ถ้าจับกะหกสามนะปูเนาะ
แม่น
อืมสามหก มาชุดนี้ท่านผู้ชม
จับให้แต่ <laughs> จับให้แต่สามหาดิ
อ่าหกปูจับให้แต่สองหกท่านผู้ชม
เออ
นะครับปูว่าสามหกหกสามมันออกไปแล้ว แต่ว่าปูว่าของบ่มีหักผู้ใดมักมันมาได้ตัวเก่านั่นนะ
อืม
นะปูพันหากับหกปูเพิ่นเลยเอาเด่นหานะครับท่านผู้ชม หลักหกจับแต่สองหก นะครับหาสามหาสองหาสามจับอยู่ สองสี่สองหาสองหกนะครับปูบ่ได้เอาหลักสามไปจับ ถ้าจับหลักสามก็ สามหก ดับตามสูตรพี่น้อง ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ดับนี่ท่านได้หลุด ดับอยู่ทุกงวดนะครับดับตามสูตร เลขดับปูนี่ถือว่าแม่นท่านผู้ชม
เลขดับสิมางวดนี้นี่บัดนี้
งวดนี้จะดับบ่อยู่ที่ปู
แม่น
ปูคิดว่างวดนี้ดับจะบ่อยู่ว่าซั่นปูว่าแต่ปูก็ย้ำว่าถ้าเลขดับผู้ใดมักตรงเลขมักเลขในใจติดไว้ นะครับแต่ว่าตั้งแต่ต้นปี
อืม
ยังไม่หลุด เอางวดนี้ปู สิบหน่วยมาตัวไหนสิบหน่วยนี่ถือว่าแม่นพี่น้อง
สิบหน่วยศูนย์เก้าแปด
ตั้งแต่ต้นปีมาทุกงวดนะผู้ใดมีเลขเด่นเลขติดเห็นบ่งวดนี้หกกับสามปูบ่จับซื่อๆเพราะว่าปูว่ามันออกแล้วแต่ว่าปูก็ย้ำว่าผู้ใดมักก็ติดไว้ของบ่มีหัก อ่า งวดนี้ปู
เลขงวดนี้มันเป็นจังไดมันเป็น
ครับ มาตามสูตรดีว่าปูงวดที่แล้วนี่ถ้าจับตามสูตรปูจับให้หมดนี่มาเด้อมาเลยเด้อปู
แม่น
ถ้าปูจับให้พี่น้องนี่
จะจับเอาตามสูตรนั่นล่ะ
ถ้าจับตามสูตรมาหกสามเลยเนี่ยปูประจับตัวเก่า
อืม
อ่า
โอ้
นะมาสิบมาสิบหน่วย ศูนย์เก้าแปดปู
แม่น
มาสิบหน่วยศูนย์เก้าแปด อ่า นะครับ
โอ้มี
เลขติด
มีเอาเลขฝันพร้อมตัวมัน
เลขติดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดปะปู
เออ แม่น
อ่าเลขติดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ให้วิ่งวิ่งตัวไหนปู
วิ่งศูนย์กับเจ็ด
วิ่งศูนย์กับเจ็ดเลขเด่นเลขวิ่งศูนย์กับเจ็ดนะครับผม จับคู่ให้มิตัวใดแน่ละปู
อืมเด้ ศูนย์เจ็ดโอ้ย เออเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
โอ้คือมาถึงใจเบ้าเท่าเถอะพี่น้อง <laughs> เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์
แม่น
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับชุดที่ปูจับให้ นะครับสามตัวเก้าเจ็ดศูนย์
แม่น
กับแปดเก้าเจ็ดปะปู
แม่น
เน้นคักๆตัวใดปู
เก้าเจ็ดศูนย์
เน้นคักๆเก้าเจ็ดศูนย์ สองตัวใดปูสองตัวตัวเน้นคักๆตัวใดปู
เจ็ดศูนย์เพื่อน
เจ็ดศูนย์กับตัวใดครับ
เจ็ดศูนย์กับเก้าเจ็ด
กับเก้าเจ็ดเอาท่านผู้ชม
อืม
นะครับปู่โนนสวรรค์
เลขฟันเล็กน้อยมันมาบอกมันหัวหล่อนบ่ซั่นเดะเดี๋ยวนี้
ฝันเล็กน้อย
แม่น
อืม
บอกว่าจังไดค่ะปู่
เลขสิออก หกเจ็ดมันออก อิหยังเจ็ดแปดเจ็ดมันสิมาออกหกเจ็ดว่าซั่นมันว่า
อืม
อืม
ฝันมาเด็กน้อยมาบอก
อืม
ครับ
นี่บอกงี้นี่
อืม
หัวอันกุฏินี่แหละ
หัวกุดนี่
อืม
ครับ
อืม
อืม
ศูนย์หกเจ็ดเด้อปู่ว่าซั่น
อืม
มึงอย่ามาหล่อนกูเด้อซั่น
อ่า เลขฝันท่านผู้ชมหกเจ็ดศูนย์หกเจ็ด
แม่น
ปูฝันมา
ฟันศูนย์หกเจ็ด
เด็กน้อยเป็นผีป่ะปูหรือฝันเห็นเป็นเด็กน้อย
เล็กน้อย
ฝันเด็กน้อยท่านผู้ชม
เออ
อ่า
ฝันว่าเด็กน้อยมาบอกเอามาขึ้นในวันพระดิค่ะปู่
แม่น
ฝันขึ้นวันพระเล่นบ่ค่ะปู่
อืม
ฝันก่อนสิแกล้งนี่มันก่อนก่อนนั้นเจ็ดมาทำวัดนี่ไหม
ครับ
จ้ะ
มันมาเอิ้นบอกก็เลยลุกเลย
อืม ก็เลยลุกเลยติปู
อืม
ลุกทำวัด
อืม อืม เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ท่านผู้ชม นะครับเขียนให้ตัวยังไง
ศูนย์หกเจ็ดเด้อปู่ว่าซั่น
เลขดับเดี๋ยวปูหวดนี่
นะเป็น
ปูจังไหนคือว่าจะดับบ่อยู่เนาะบัดนี้
บ่แม่นเลขดับมันสิมางวดนี้
อ่าตัวไหนเลขดับปู
นี่เลขดับ
อืม เลขดับเดี๋ยวปู
เลข เลขดับมันเก้าเจ็ดเด้งวดก่อนนั่นแม่นบ่
ศูนย์หก ศูนย์หกหกศูนย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
แม่น
สองหกหกสอง
แม่น
แปดเจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
อืม
หกสามสามหก เก้าแปดแปดเก้า
แม่น
หกคู่
หกคู่
อ่าหกคู่ท่านผู้ชมอันนี้ปูเขียนอ่า เขียนกลับเขียนกลับตัวให้นำ
ที่มันที่ที่ ที่มันสิมาสิมาเก้าเจ็ดเสียนี่เดี๋ยวนี้
จะมาเก้าเจ็ด
เมื่อก่อนมันดับมันเลขดังนะ
อ่าอ๋อ งวดก่อนมันดับจ้าจะมางวดนี้
งวดนี้
ครับผม
<laughs>
เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ท่านผู้ชม
อะไรก็ปู่
โดนนี่ลี มันจังมาบอกเทียหนึ่ง
ค่ะโดนๆจะมาบอกเทื่อนึง
แม่นสองปีสามปีจังมาบอก
เคยมาบอกอยู่บ่ค่ะปู่
เคยมาบอก
ค่ะ
มาบอกมาบอกงวดนั้นว่าเก้าสาม มันบอกเก้าสาม
อืม
แต่ศูนย์มาแต่ไสน่ะศูนย์ศูนย์ว่ามันนั่นนั่นน่ะสิมันมันมาบอกสามตัวนะงวดนี้นะ
ถ่ายวงวงตัวใดปูสองตัวเนี่ย
ศูนย์เจ็ดนี่ศูนย์ไอ้เจ็ดศูนย์กับเก้าเจ็ดนี่
ให้วงวงไอ้เจ็ดศูนย์กับเก้าเจ็ด
แม่น
เคยฝันเด็กน้อยนี่เคยมาบอกบ่ปู
มาบอกอยู่มาบอกแต่ว่ามันโดนๆมาบอกเที่ยนึง
ถ้าบอกเราออกบ่ปู
มันบอกก็ออกของมันอยู่ได้ล่ะ
อืม เอาท่านผู้ชมนะครับปูว่าถ้าฝันเด็กน้อยมาบอกย่ำใดฝันย่ำนั้นออกฝันย่ำใดออกย่ำนั้น
เออ
นี่เลขฝันศูนย์หกเจ็ดเอาลืมขีดลืมขีดให้ท่านผู้ชม นะครับปูว่า เลขฝันฝันเด็กน้อยมาบอกท่านผู้ชมก่อนจะแจ้งขึ้นวันพระ นะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
มัน
นะครับ
ออกแปดเจ็ดมันจะมาออกหกเจ็ดว่าซั่นมันว่านั่นน่ะ
อ่า
อืม
ออกแปดเจ็ดแล้วจะมาออกหกเจ็ด
เออ
เลขฝันเครื่องศูนย์ใส่วันนี้ปู
มันก็บอกสามตัวเด้
บอกสามตัวเลยบอกปู
แม่น
ป๊าด
โอ้
สามตัวมึงจะเอาหยังให้กูวะนี่
อ่า
เอาศูนย์ใส่ตัวปูผมตายแล้วดิว่าซั่นมันว่านั่นน่ะ
โอ้ผีเด็กน้อยบ่ค่ะปู่
ครับ
ทีเล็กน้อย
ค่ะ ป๊าด
ผมตายแล้วดิก็เอาศูนย์ใส่ตัวว่าซั่นมันว่านั่นน่ะ
ก็เลยศูนย์หกเจ็ด
นี่ศูนย์หกเจ็ด
ครับผม
อันนี้เลขฝันมาแม่นเลขคำนวณ
แบบเลขฝันปูศูนย์หกเจ็ดท่านผู้ชมฝันมา เด็กน้อยมาบอกผีเด็กน้อยมาบอกนะครับ
ชุดนั่นชุด ยกกันนะมันมันก็มาเข้ากันกับมันยกกัน
ครับ
ประตูโค้งพอดีเก้าสาม
วันนั้นก็มาบอกขึ้นกันบอกปู
ชุดนั้นก็มาบอกคือกัน
บอกเก้าสามก็ออกเก้าสามเลย
แม่น
อ่าเอาท่านผู้ชม เอานี่ครับ ปู่นนสวรรค์สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมสิบหน่วยในเดือนดีท่านผู้ชมมาได้สิบหน่วย
จับใส่เอาสิบหน่วยน่ะ
อ่าศูนย์เก้าแปดงวดที่แล้วนี่
จับสิบหน่วยได้เนี่ยบ่พลาดจักงวด
งวดที่แล้วนี่สี่ห้าหกหกมาหน่วยท่านผู้ชมมาทุกงวดแต่ตั้งแต่ต้นปีมาหลักสิบมีงวดที่แล้วมาหน่วยนะปูเนาะ
แม่น
อ่าเลขติดปูกับสามต่อหกสามปูบริจับให้ นะครับเลขติดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด
มันหยังอีกเนาะ
นะครับผม เลขวิ่งท่านผู้ชมนะครับปูให้เด่นศูนย์ร่องเจ็ดได้พี่น้องเด้อเลขวิ่ง นะครับปูจับเลขติดมาเป็นเลขเด่นมาปู ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนี่จับศูนย์กับเจ็ดมาเป็นเลขวิ่ง
ศูนย์มันมันมันเด่นกว่าอันนั่นอยู่
มันเด่นบ่ปู
แม่น
เอ่อเลขอ่าสิบหน่วยนะครับ
ศูนย์มัน คำคำนวณมันมาศูนย์
ปู จะว่ามาศูนย์ศูนย์บางวดเนี่ย
ก็บ่รู้คือกัน
นะครับเพราะว่าศูนย์นี่มาถึงมาถึงเลข เลขหลักสิบหลักหน่วย
เลขติดก็มาเลขสิเอ่อหลัก
ครับ
มาสิบหน่วยมันก็มา
อ่านะปูจับคู่ให้เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์
อืมจับจับใส่กันเอาผู้ใดอันนี้จับใส่กันเอา
อ่า ครับเอ้าหลักเจ็ดคือบ่ได้จับหลักเจ็ดคือมีแต่เจ็ดศูนย์กับเก้าเจ็ด ตอนนี้จับหลักเก้าบ่ปู เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
แม่น เพราะว่ามันมันสิมาขาดตัวอัน
ตาปูกับเด่นเจ็ด
ตัวสิบนี่เด้
เด่นเจ็ดกับศูนย์นี่พี่น้องเจ็ดศูนย์กับเก้าเจ็ด
เออ ไม่เจ็ดกับศูนย์นี่มันไม่เจ็ดเจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์เก้าศูนย์เด้
นะครับ อ่า ครับ
มันจะได้ไล่ไล่ลงไปมันเดี๋ยวมันสิขาดตอน
นะครับ
ปฏิว่า แปดศูนย์ไปไสปฏิว่าอีก
เออ
กับอันเก้าเก้าหกมาแต่ไสหกตัวนี้มาแต่ไสปฏิว่า
ครับคือบ่มีในเหล็กติด
มันคือว่ามีในในนี่หกตัวนี้มันก็มาเนี่ยหกกับเก้านี่มันตัวเดียวกันบ่
ครับ
เนี่ย
นะปูจับเก้าห้าคือบ่จับเก้าศูนย์ก็จับบ่ได้เอ้ยเก้าหนึ่งจับบ่ได้
นี่ จับจับบ่ได้เด้
เก้าหนึ่งตรงกับดับจับเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ก็มานี่เด้
เก้าห้าเก้าเจ็ดมีแล้ว
มี
นะก็ได้เก้าหกมาใส่
เออเก้าหกเก้าเก้าเจ็ดไปเออเก้าเจ็ดไปได้เก้าแปดบ่ได้จังสินะ
อ่า เอาท่านผู้ชม
เลยจับเก้าหกมาใส่เลย
นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมเอา
เออ
ดับชุดดับพี่น้อง อ่า ดับตามสูตร อืม ดับใส่นี่บ่ อืม เอา คือดับใส่นี่เอาแคปหน้าจอพี่น้อง
ถอยไปถอยมาอยู่นะ
อืม นี่ครับ ดับตามสูตรศูนย์หกหนึ่งเก้าสองหกแปดเจ็ดหกสามเก้าแปด
นี่แปด แปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดจังซี้
อ่าบนล่างไปกับ
มันมันมันไปบ่ได้มันไปบ่ได้เราก็เอาเก้าเจ็ดเข้าไป
อืม ครับ
เก้าหกเข้าไปจังซี้
อ่า นะครับท่านผู้ชมเอานี่เส้นนี่พี่น้อง แคปหน้าจอเอาสองเที่ยว
เออ
อืม นะครับอันนี้ชุดดับตามสูตร นะครับผม ดับไปกับบนล่างนะพี่น้องเด้อ นะครับแต่ว่าถ้าถูกใจผู้ใดก็ติดไว้พี่น้องนะครับ
แม่น ติดไว้เพิ่นบ่ได้เสียหลาย
อ่านะครับติดไว้นะครับมาได้ท่านผู้ชมแต่ว่าตั้งแต่ต้นปีนี่คือว่าดับอยู่
มาได้
นะครับถ้า
แต่ส่วนน้อยมันมาส่วนน้อยบ่ได้มาส่วนหลาย
อ่า นะครับ มาได้ท่านผู้ชมมาได้อันนี้เป็นดับตามสูตรปูซื้อแต่ว่าดับอยู่ตั้งแต่
มาส่วนน้อย
ต้นปีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าถือเลขมักผู้ใดก็หาไว้พี่น้องติดไว้นะครับ นี่ครับเลขดับ
คือเปอร์เซ็นต์มันมันน้อยนั่นนะ
เอาเอาเลขเด่นนี่พี่น้องนะครับเอาเลขเด่นปูนี่ นะครับสิบหน่วยถือว่าเดินดี นะครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมเน้นให้สองคู่บอกปู
แม่น
ผู้ใดมักเลขฝันหางเดียวศูนย์หกเจ็ดนะครับเด็กน้อยมาบอก ผีเด็กน้อยมาบอกปูว่า นะครับศูนย์หกเจ็ดหกเจ็ด
มันมันก็เข้ากันครับเป็นเก้าเจ็ดอยู่เด้ล่ะนี่หกเจ็ดนี่ก็ได้
ครับผม
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
อืม
เอานะครับผม กราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับให้โชคให้มาเด้อนะพี่น้องเนาะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง งวดที่ผ่านมาเสียดายปูบ่ได้จับให้ท่านผู้ชม หกกับสามกับมาอยู่ อ่าปูหันบ่จับให้ นะครับ เอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สาธุค่ะให้โชคให้มาน้ำกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ